อันนี้หน้าร้านร้านอาหารจันนิน ตรงนี้ก็เรียกหมู่บ้านอะไรอ่ะ ฮะ
ตรงนี้ละคอชอม
เขาจะโอม เขาจะออม โอเคหน้าร้านอาหารหมู่บ้าน อ่าร้านอาหารจันนิน เขาจะออม เอาก้าวกล้องหน่อยก้าวกล้องหน่อยเดี๋ยวดูใน YouTube เอาเดี๋ยว นี่ได้มีโอกาสได้ไหว้หลวงตาแล้วหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ เดินธุดงค์ เอาวางให้ตรงเส้นขาว เอาให้ตรงเส้นขาวขึ้นมาอีกขึ้นมา ขึ้นมาที่เส้นขาว อ่าโอเคขึ้นมาขึ้นมาจะได้เสมอกัน นะร้านอาหารจันนิน หนองออม ไม่รู้ถูกป่ะ อ๋อใส่ชาด้วยโอเคผิดพลาดประการใดขอโทษด้วย ออกสื่อนิดนึงนี่ อืม นี่ หลวงตามาแล้วครับหลวงตามาแล้ว กลุ่มนี้เข้ากล้องนานเลย มาแล้วหลวงตามาแล้ว
พี่เดินหน้าขึ้นมา เดินหน้าขึ้นมาพี่ตัวพี่เดินขึ้นมา เดี๋ยวพอหลวงตามาถึงที่เก็บโทรศัพท์นะครับกระเป๋าตังค์เก็บไว้ด้านหลังเลย ไม่เป็นไรครับพี่เอาแค่กระเป๋าตังค์ไว้ด้านหลังพอท่านมาถึงที่วางโทรศัพท์ไว้กับพื้นเลยครับเรายกน้ำขึ้น
นี่คำแนะนำของเจ้าหน้าที่ ไปค้นหาเลยนะนี่ถ่ายกลุ่มหน้าร้านอาหารจันนินอย่างเดียวแล้ว
เลยนะครับโทรศัพท์อยู่ในมือหลวงตาแม่
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยอ่ะ
พี่ยกน้ำขึ้นจากพื้นเลยครับยกน้ำขึ้นลอยจากพื้นเลย
วางโทรศัพท์ลง
ยกอย่างเดียวไม่ต้องก้มมากครับไม่ต้องก้มมากครับผม
ยกน้ำขึ้นวางมือถือ
ปัจจัยไม่รับนะครับ
เงยหน้าขึ้นนะครับมองหลวงตาเลยก็ได้นะครับ
อ่ากระเถิบไปข้างหน้าอีกคุณป้า
ครับสาธุสาธุนะครับสาธุ ยกขึ้นนะครับมองหลวงตาเลยนะครับ มองหลวงตาได้เลยนะครับสาธุสาธุ